มาแล้วมาแล้วแดงเดือดสิบศูนย์ไปเลย
แดงเดือดสิบศูนย์ไปเลยทำลายสถิติพรีเมียร์ลีกกันเหรอใจเย็น
พอแล้วครับแค่นี้ก็อายจะแย่แล้วครับ
ถ้าสิบศูนย์จริงๆนะทำลายสถิติพรีเมียร์ลีก
โอ้ย
ไม่มีใครคิดนะว่าจะเกิดขึ้นสกอร์นี้
โอ้โห ไม่คิดเลยครับว่ามันจะมากมายขนาดนี้
ทุกทุกที่นี่แหละอาถรรพ์นรกทีมเยือน
อาถรรพ์แอนฟิลด์ครับ
นรกทีมเยือน
โอ้นรกทีมเยือนจริงๆ
โรเบิร์ตสัน
โรเบิร์ตสันครับ
เอาไงแล้ว
เลือกช่อง
เอ้
เปิด
ช่อง
ยเปิด
มา
ของกักโปอาครับ
ช่องนี้
แล้วมา
กัก
กักโ
กับโป
โปพาลุยแล้วได้งานลูกนี้ก็หนึ่งศูนย์ที่ขึ้นนำเอาแล้วครับนาทีสี่สิบสามโอ้โห
ป โอ้ ย
โอ้โหนี่ชิงจังหวะกันนิดเดียวนะครับ
โอ้ยเอ้า
แล้วเปิดช่องใหญ่ด้วยครับกักโปชิงจังหวะครับเลี้ยงตัดหลังตามสูตรแล้วที่สำคัญคือจบได้คมด้วยนะครับ
บ้าบอ โอ้โหยกักโปอย่างคมเลย อือหือ
ยิงเรียดหนีไปทางเสาสองที่มุมเปิดเยอะ
โอ้โห นำไปก่อนเลยครับท้ายเกมลิเวอร์พูล
นี่น่าจะเป็นจังหวะยิงเข้ากรอบคนแรกในเกมนี้ของลิเวอร์พูลด้วย
โอ้ยตายตายตายปล่อยให้กักโป โอ้โห อันนี้มันอาวุธหนักครับไปปล่อยเขาแบบนี้เซ็งเลย
เอาไงลิเวอร์พูลได้
เฮนเดอร์สัน
ไอ้
แล้ว
มาที่
พี่โยนูนเย็ด
ฟาบินโย
นูนเยสนูนเยสยังให้มาที่อู่หมอปลาแล้วหมอ
นูนเยส โดนลูกกระหัง
โอ้
ปลายกข้ามมาที่บัง
ฟาบินโย ยกให้
ยหมอปลาเลย
โน
มาที่โมซาลาเปิด
เราฟามินโย
หมอปลาเหมือนมาก
มันก็ติดชอแล้วเอเลียดทำมาด้วยโค้งแล้ว สองศูนย์ โดยที่นูนเยสเลยครับลิเวอร์พูลโอ้โห
โอ้โห
จังหวะพัวพันก็ล้นมาถึงฟาบิโญ
จะไปเล่นอะไรกันหน้าประตูเนี่ย
โอ้งัดไปตรงนี้นี่ซาร่าอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ล้ำหน้านะครับปาดขวาเข้ามาโดนไม่เต็มติดลูกชอแล้ว
ก็มากึกก็มากักโอ้โห โอ้โห
โอ้โห จบจังหวะนี้นะครับกลายเป็นว่าโหลิเวอร์พูลชิงโอกาสนะครับ
โอ้อะไรเนี่ย มานาทีแรกของครึ่งหลัง
เริ่มหลังไม่ไม่ถึงสองนาทีครับขยับหนีเป็น สองศูนย์
ไปสองศูนย์เลยครับหืม
มันจะสวนลิเวอร์พูล
กักโป
แล้วให้มันที่ซาร่าเลยทันไหมทันไหมทันไหมทันอยู่ซาร่า
ซาร่าอ้าวให้ดูลูกนี้ซาร่า ซาร่าทันไหมทันไหมลูกนี้
จี้มาลิซันโดมาติเนสลิซันโดมาติเนสลิซันโดมาติเนสให้มาแล้วสามสามศูนย์สาม
อย่าสามนะ นั่นไง
ครับโอ้ทำไมล้ำหน้า
ศูนย์สามศูนย์สามศูนย์
ก็สามศูนย์แล้วครับ
สามศูนย์
โอ้โหนี่เป็นบอลที่แกะจากในกรอบเขตโทษของลิเวอร์พูลเลยครับ
โอ้ บ้าบอครับ
เคาน์เตอร์แท็กแล้วกลายเป็นสามโอ้โหลงโทษเกมรับของ
บ้าบอที่สุด
สามศูนย์
แมนยูไนเต็ด อย่างรวดเร็วนะครับกลายเป็นสามศูนย์
บ้าบอ
เจ็บ
ไปเลย
ที่สุด
ปอ แฮตทริกไปเลย
โอ้น่าจะอยู่ในลายครับคนนี้กักโป
ตัดมาพอดีครับโอ้โหตัดมาให้ดูพอดี
ดูตรงนี้
โห
ชัดๆอีกทีนะ
แล้วซาร่าโยกแล้วหลอกหลอกจังหวะไหลไหลให้กับกักโปตามน้ำสามศูนย์เลยครับโอ้โหทำไมล้ำหน้า ทำไมแล้วเราก็สามศูนย์
โอ้เตะเตะมุมใกล้ๆกันเลย
ซื้อมาก็เสียของอาเตะมุมครับ
บรูโน่เล่นสั้น
เตะมุมครับเล่นสั้นครับเป็นสูตรครับมาแล้ว
ที่ชอ เปิดให้บรูโน่มีเวลาได้
สุดยอดเหรอ
สักหนึ่งเว้ย
ต่อมาไปทางเสาสอง
โอ
โอ้โหฟัน้ได
ย
ฟันได้แล้วบอลเสาสอง
เอาแล้ว
นั่นๆอย่าปล่อยอย่างนี้ครับเดี๋ยวเขา
บัง
ที่นี่ที่นี่อารมณ์
transition นะครับนั่นแหละครับมาอีกแล้วครับ
transition มา transition
แล้วจะสวนอาเบล่า
transition อีกแล้ว
สวนนูนเยส
แล้ว นูนเยส
จังหวะ
โอ
ดึง้มา
ยนุนเย็ดเอ้
ไหล
อุ้ยอุ้ย
ยโอ้ ย
มาทางของโมซาลาห์
โฟโฟ
ตัดให้ดูทีไรมันเป็นประตูทุกทีครับ
โอ้โหนี่ครับ แผนก่อนครับในการเล่นเขา
โฟ
น้อยวันหลังจะไม่ตัดแล้ว
โฟ
กลายเป็นว่ามีจังหวะ
โฟ
โอ้ย
สองให้เล่นต่อครับ
วันหลังจะไม่ตัดแล้วครับพอตัดภาพมา
เดี๋ยวตัดเองเดี๋ยวตัดเองเดี๋ยวตัด
โอ้โห
โอ้ยตัดภาพมาทีไร
เอง
วอลเล่ตามน้ำไม่สับเลยครับซาร่า
transition ครับโค้ชครับโค้ชดูอยู่ไหมครับ โอ้โห transition วันนี้ของลิเวอร์พูล สามจังหวะ
ไหลกลายเป็น
อืม
สี่ศูนย์เลยครับ
เทนฮากบอกอะไรของ you พวก you เล่นอะไรปล่อยเขาสามจังหวะ
เริ่มครึ่งหลังมาสามประตูติดกัน
อีกแล้วครับดูครับ
แล้วก็เป็นซาร่าอีกแล้วที่ยิงได้ในศึกแดง
เนี่ยหนึ่ง สอง
ตรงกลางมาครับเฮนเดอร์สันฝากขึ้นไปข้างหน้าพื้นที่เปิด
แล้วก็สามมาที่
มาแล้วโอ้โห
เพียบเลย เดวิด
โอ้โหเนี่ยครับ
แล้วมันติดมาจังหวะนี้แต่ว่า <laughs>
ก็พยายามจะแทงขวามาตรงนี้นี่ไป
โอ้
นุนเยสยังได้อยู่แล้วมันไปโดน
แม็กโทมิเนก่อนแล้วย้ำไปที่ฉลับแม็กโทมิเน
ก็
โห
ก็เป็นเรื่องของโชค
ยิงเข้าเรียบร้อย
แล้วปล่อยตัวตึงที่วันนี้ฟิตด้วยครับ
เลยครับโชคเข้าทางลิเวอร์พูลครับ เล่นไปเข้าเหลี่ยมขอี่งซาร่า
ย สิบเอ็ดลูกแล้วซาร่าลุ้นทุกรายการ
โอ้ยิงแบบ
อาจจะไม่ถนัดแต่ต้องยิงแล้วครับ
แสกหน้า
โอ้โหเลยกลายเป็นว่ายิงดีมากครับส้นคานเข้าเลย
เดเคอาร์บอกว่าผมจะเซฟยังไงล่ะครับเพราะคุณคุณให้ผมมาแบบนี้
ก็เป็นหนึ่งประตูที่ตั้งต้นจากเฮนเดอร์สันที่ดักได้นะครับผมคนตั้งต้นจาก
โห
สองประตูติดหนึ่ง
ตายตายตายครับ ไม่รู้จะพูดอะไรเลยครับ สี่ศูนย์ เข้า
จริงๆนะคือคิดว่าเองว่าไม่น่าคิดว่าไม่น่ายิงเยอะขนาดนี้
เข้า
มันเป็นไปไม่ได้อ่ะ
เข้าฤดูกาลที่แล้วเลยครับเสียในแอนฟิลด์บ้าบอ อ่ะให้ดูลูกนี้ครับ
ลูกฟรีคิกของ
ตัดมาทีไรเป็นประตูทุกทีเลยครับวันนี้ตัดมา
เฮโนแล้วครับ
สามสี่ จังหวะเป็นประตูทุกทีลูกนี้ครับเปิดเข้าไปเทน
เลือกลึกกันหนึ่ง
โห โคตรโค้ง
ให้กับฟานไดก็เดินออกมา
ฟัน
พอถึง
โค้ง
ไดรอ
สองเริ่ม
ไปไหน
กดอยู่แล้ว
เปิดได้ เฮนเดอร์สัน
อ่ะ
เหนื่อยใจเลยเห็น
มันจงเข้ามา
แอนเดอร์สัน
แฟนนี้
ให้เปลี่ยนทางของ
เอ้ยนั่นไง
โอ้ย ห้าห้าห้าไม่ดีห้า
นั่นไง โอ้ย
ห้า
มุนเยส
ห้าไม่ดี
เลยครับที่ยืน
โอ้ย
ตั้งนานครับ
กักโป
นุนเนส
โอ้วิ่งสอดเข้าไปหาซาร่าแล้วก็สะบัดได้เฉียบขาดนะ
เฮ้ยไม่ใช่นุนเยส
โอ
ครับ
นุนเยสนุ
้
ไม่น่าเชื่อครับ
นเยส
ตัดมาทีไรได้ประตูทุกทีเลยครับ
สกอร์จะกลายเป็นห้าศูนย์อีกครั้งหนึ่ง
โอ้
นูนเนส
เกิดอะไรขึ้น
โอ้
ลุนแฮตทริกกี่คน
ก็แมนยูไนเต็ดที่ทีมสูงมาตลอดนะครับ
โอ้โห ห้าลูก
แต่ก็กลายเป็นว่าศึกแดง
บ้าไปแล้ว
ฮ่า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 
เดือดนี่อะไรก็เกิดขึ้นได้
โห
กระทงกระทง
เกิดอะไรขึ้น
โอ้สกอร์แบบนี้เท่ากับว่า
กระทงมาจอเร็ว
เอาอีกเหรอ
โอ้ เราอีกเหรอ
นั่นไง
อ้าวหกศูนย์ไม่ดีหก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 หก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 
โอ้ ย
โอ้ไม่น่าเชื่อครับคือ
แล้วหกแล้วหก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 
สมกึกสมกักกันนี่ยอมใบเหลืองเลยนะเนี่ย
โอ้คือเป็นมุมที่ใครยิง
โหบังโมยอมใบเหลืองเลยอ่ะลุ้นแฮตทริกด้วย
มาจบที่ซาร่าเฉยเลย
โอ้โห
แกถอดเสื้อเลยครับ
อืมใช่ครับคือ
บ้าบอที่สุด
โอ้โหทุกอย่างดูหมดครับรวมไปถึงโชคด้วยครับ
เจ็ดไปเลยเจ็ดไปเลย
โอ้โห
โอ้โหสกอร์ไม่จบนะครับ
โอ้โห
ไหลเพิ่มเป็นหกศูนย์
ภาพจำยังชัดเจน มันเดิมไหม
เอาก้าวไปเลยก้าวไปเลยเท่าฤดูกาลที่แล้วสองแมตช์ต่อกัน อะไรวะเนี่ยวันนี้
แรชฟอร์ดแรชฟอร์ดงงเลยอะไรวะ
โอ้เหนือเชื่อจริงๆครับสกอร์แบบนี้
โหอะไรวะเนี่ยบางโมยอมใบเหลืองเลยอ่ะโหถอดเสื้อเลยอ่ะ
ถ้ายิงอีกลูกอย่าถอนนะ
โห
ดูกันหน่อยครับจังหวะ
กูใส่หัว
เนี่ยดูครับดูจังหวะแบบ
ประตูหกศูนย์เนี่ยมันเล่น
กองหน้าลิเวอร์พูลสามตัวยิงกันหกลูก
คาดคะเนไม่ได้เลยไปจบที่ซาร่าเฉยนะครับ
สมกึกสมกักนี่ลุ้นแฮตทริกอีกแล้วครับบางโม
จากเอเลียตครับไหลไป ทางเสาแรกฟิมิโน่ก็จับบอลไม่อยู่แล้วครับลุกชอเตอัดใส่ฟิโน่เด้งเข้ามา
บางโมเอา เนี่ย อ้าว
อ๋อ
ซาร่าเฉยเลยแต่เดี๋ยวดูเช็คตรงนี้ก่อน
ออฟฟิชั่น อ่าดูครับว่ามี offside ไหมมีวี
ว่า
อาร์ แจ้งว่า offside ไหม
จะมีจังหวะปัญหาตรงไหนหรือเปล่า
ได้เอาไปเถอะ
โอ้
ไม่ไม่เอาก็ได้เนี่ย
แค่แค่ปลายสตั๊ดเนี่ยครับว่าจะ off ไหม
ตีหน่อยดี เอาได้
ได้มั้ง
อาจจะดูไม่เข้าใจหน่อยเพราะว่ามัน
ไม่น่าออฟมั้งครับ
โอ้ได้
เป็นภาพที่หยุดค้างไว้ครับเอาเป็นว่า
ได้ได้ได้ลิเวอร์พูลได้
ยิ้มขนาดนี้น่าจะได้แล้วครับ
ยังได้ประตูตีเสมอกับใบเหลือง
แล้วมาอีกแล้ว
เจ็ดลูกนี้
ตัวโฉบมาเป็นฟิมิโน่สวัสดโอ้โห
โอ้เจ็ดเจ็ดลูกเจ็ดไว้ดิเจ็ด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 
ศูนย์ โอ้ฟิมิโน่ก็ยิงได้ครับ
โอ้โหกองหน้าเปลี่ยนลงมา
เจ็ดจริงจริงเจ็ด
ตอนแรกทำท่าเหมือนจะออกลูกส้นครับสุดท้าย
ฟีมิโนฟีมิโน
ยังเหลือมุม เสาแรกให้ยิงอีกนะครับ
โอ้โหอะไรวะ
ตวัดขวาแล้วผ่านไปเลยครับ
ไม่รู้จะพูดอะไรเลยครับ
เจ็ดศูนย์
โอ้ตอนนี้เป็นเจ็ดศูนย์ และนี่คือ
บอลคนละเดียว
นี่ครับศึกแดงเดือดใน
โอ้โห
ครั้งสุดท้ายของฟิมิโน่นะครับ
ทรงอย่างแบดกินข้าวไม่ลงใช่ครับ โอ้โห
ดีใจแบบมันลื่น
โรที่ในการ
เฮ้ยมันยังไงครับโค้ชมันยังไง
ยิงถึงสองประตูแล้วนะครับ
นั่นน่ะดิครับยังไงดีครับโค้ช
ตัดบอลตรงกลางได้เหมือนเดิมและที่เหลือพื้นที่
มันยังไงมันยังไงมันยังไง
มันยังไงดีครับโค้ชธงโค้ชดูลูกนี้ดีครับ
ว่างตลอดนะครับแทงทะลุจากตรงกลางขึ้นมาได้ง่ายครับซาร่า
ดูเลยครับ
มันมันเล่นอะไร
โอ้โหจ่ายทะลุลูกคอไป
แล้วก็ เนี่ยโอ้โหเฟอร์มิโน่ขนาดเพิ่งเปลี่ยนลงมาโอ้โหวันนี้บังโมเล่นดีมากครับ ผมให้เป็น man of the match เลยครับ
เกี่ยวบอลติดเท้าได้ เหลี่ยมแต่แรกเหมือนว่าจะจะคืนด้านหลัง
เต็มคาราบ้าน
เต็มคาราบ้าน
ให้กับซาร่าครับแต่ว่ามุมยิงของตัวเอง
เอฟซีซาร่า
เออ
ยิงผ่านเซฟ
ตาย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 
ของเดกาเข้าไปนะครับเฉี่ยวเท้าเข้าไปเลย โอ้โหเหลี่ยมลอดขาไปดูเป๊ะเลย
โอ้โหลอดขาด้วย
พูดไม่ถูกเลย
โอ้ไปไม่ถูกเลยครับเอาหมดเวลาเฮ้ยหมดเวลาเฮ้ยเฮ้ยหมดหมดหมดเฮ้ย วิ่งทุกตัวเล่นดีทุกตัวผมไม่รู้จะใช้คำว่าเขากินอะไรมาหรือโดนอะไรมาหรือโดนตัวไหนมา
พรุ่งนี้เฟซบุ๊กถล่มแน่
โอ้โหพรุ่งนี้เละเทะครับภาพปี๊บเปิ๊บอะไรเดี๋ยวมาอีกแน่เลยครับผมว่าในโซเชียลมีเดียตอนนี้เราคุยเขาได้อย่างเดียวว่าเพราะเราอันดับสามครับที่เหลือเราคุยอะไรไม่ได้เลยครับ
เดี๋ยว